เข้าสู่ อี พี ที่สี่นะคะ กับรายการ Self Love นะคะ ที่จะทำให้คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่อง การที่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกครอบครัวที่เราจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันได้ จากข้อความข้างต้นที่ได้พูดไปนะคะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเกิดครอบครัวไหน ครอบครัวแบบนี้ ครอบครัวรวย ครอบครัวจน ครอบครัวที่มีความรักอบอุ่น หรือครอบครัวที่หยาบคายทะเลาะหวอกแว้งกัน ซึ่งในที่นี้เราไม่สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากมีครอบครัวแบบนี้ เราเลือกได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถเลือกที่จะสร้างครอบครัวแบบนั้นได้นะ ที่เราต้องการน่ะ และเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากจะได้คนแบบไหนเป็นคู่ครอง อยากจะได้พ่อหรือแม่แบบไหนที่จะทำให้ลูกเรานั้นมีความสุขและเป็นลูกในแบบที่เราต้องการค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ อยากจะเล่าให้ฟังว่าคนเราไม่สามารถหาซื้อไก่ เค เอฟ ซี ที่ร้านฟูจิที่ขายแต่อาหารญี่ปุ่นได้ และคนเราก็ไม่สามารถหาซูชิในร้าน เค เอฟ ซี ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งจากข้อความข้างต้นก็กล่าวว่าถ้าเราอยากเจอคนแบบไหน ให้เราเอาตัวไปอยู่ในที่แบบนั้น ซึ่งจากข้อความดังกล่าวข้างต้นนะคะ จะสังเกตได้ว่า ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหน เราจะเจอคนแบบนั้นค่ะ ถ้าเราไม่ชอบคนที่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เราก็ไม่จำเป็นที่จะเอาตัวเองไปผับถูกไหมคะ ถ้าเราชอบคนที่ชอบทำอาหาร เราอาจจะไปที่ห้องครัวหรือเปล่า อาจจะได้เจอพ่อครัวหรือเชฟเนาะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะคะ ขึ้นอยู่แต่ว่าเราเนี่ยชอบไปใช้ชีวิตที่ไหน ทำอะไร ความชอบเป็นอย่างไร ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะคะ เราสามารถเลือกคู่ครองที่ดีได้นะ หรือคู่ครองที่เหมาะกับตัวเอง และครอบครัวที่เราอยากสร้างเพื่อให้ครอบครัวเราเป็นแบบในความฝันของเรา ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทนอยู่กับคนที่มันไม่ใช่หรือเปล่า หรือเราเลือกที่จะมีคนใหม่หรือยังไง ซึ่งมันแล้วแต่เราเลือกเลย ซึ่งทางนี้นะคะจะบอกว่าการที่เราเนี่ยจะเจอคนที่ถูกใจ ถูกต้องและเหมาะสม มันอยู่ที่ว่าเราเจอเขาที่ไหน แต่ว่ามันก็อาจจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราอาจจะเจอคนดีๆ ในสถานที่ที่อโคจรหรืออะไรที่แปลกๆ ก็มีเหมือนกัน แต่เป็นส่วนน้อย แต่อยากจะบอกไว้ว่า ถ้าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะสร้างครอบครัวที่ดีได้นะ Self Love ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาหรือมรสุมชีวิต หรือว่ามีปัญหากับครอบครัว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเลยที่เราไม่สามารถเลือกเกิดมาในครอบครัวต่างๆได้ เพราะเรามีอีกช้อยหนึ่งคือเราสามารถเลือกที่จะสร้างครอบครัวได้นะคะ ว่าเราอยากได้ครอบครัวแบบไหน จงไปเจอคนแบบนั้นและสร้างครอบครัวตามที่เราฝันค่ะสำหรับบทความดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Self Love ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนได้เจอครอบครัวที่ใช่ แล้วก็ครอบครัวในฝันตัวเองนะคะ